ลงน้ำนะครับ เฒ่าพ่อเป็นคนลง ผมเป็นคนไทย แต่ว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญครับ ไล่ปลาซิวเพิ่นน่ะ สิคือบ่น้อ ใส่ถึงหม่องบ่น้อ องพ่อใหญ่เพ่งควายเพิ่นจักตัวพ่อ สามตัว เพิ่นอยู่เถียงนี่บ่เนี่ย เจ้าสิไปไล่มาใช่บ่เนี่ย เขาบ่ได้มาตึกแหบ่คุมื้อนี่ ครับเบิ่งผลงาน โอ้กอบงกอบงตายขี้มัดปีนี้เนาะ คนได้สิได้หาหน่อไม้บงปีนี้ กอบงกอไผ่ครับน้ำหิมห้วย เริ่มปีนี้เริ่มตายขี้แล้วครับ นี่ ว่ามันยังนอตายขี้อยู่สันนี่มันเป็นขี้เป็นดอกกันนี่นะครับ เป็นดอกก็สิมันสิตายได้มัน มันบ่บ่มีได้ไหม เป็นดอกก็สิตายขี้ ตายขี้แล้วมันเป็นหมากมันสิตาย ตายแล้วมันมันก็สิ มันก็สิเกิดเป็นเบี้ยน้อยขึ้นมาจังซี่แหละครับเพื่อมันสิใหญ่มาเป็นกอบาดนี้มันบ่แม่นธรรมดาเด้ครับดนเด้เพื่อมันสิใหญ่มาเป็นกอ นี่ซุมนี่สงสัยสิตายมันแล้วครับบ่ใหญ่แล้ว เพราะมันเป็นขี้มันแล้วนี่ มันสิเหลือตายแล้วก็แห้งไฟสิไหม้ทิ่มแล้วบัดนี้ รอซุมนี้ใหญ่อยู่แล้วครับ น้ำเงาบงเงาไผ่มีควายจิรอหน่อย เริ่มอ่อนแล้วครับฝนตก ไก่มาหากินขี้ อ๋อพอเพราะว่าเขาได้ไก่ป่านั่นสงสัยมาหากินขี้ตัวพอ ครับมันเริ่มไล่แล้ว วิธีไล่ก็บ่ได้ยากไล่หลายครับ ยืนอยู่แต่ฟังไม่สาวน้อยๆฟาด ให้เฒ่าพ่อเพิ่นไล่ให้เพิ่นออกกำลังกายครับ <laughs> ออกกำลังกาย ผม <laughs> ลูกเป็นคนถ่ายคลิปถ่ายเบิ่งซื่อๆนี่นะครับ
มีปลาแล้วมันมีปลาอยู่มันกิน
ตำแล้วตำแล้วตำแล้ว เริ่มตำตำแล้วครับ เริ่มตำดังแล้วครับ ติดตัดติดตัดแล้วเริ่มส้นดังแล้วครับเริ่มส้นแล้วแสดงว่าเริ่มถือแล้ว แต่ว่าจะถือหน่อยถือหลายเท่านั้นล่ะเริ่มตำดังครับห้วยน้ำห้องมีแต่กอบงกอไผ่นะครับไล่ปลาซิวครับเฒ่าพ่อที่เพิ่นไล่เดี๋ยวสิเบิ่งผลงานมันเมื่อยเมื่อยอยู่บ่พ่อบ่เมื่อยอยู่บ่
มีปลาก็บ่ถึงมีปลาปลาบ่งอมมัน
มันบ่มาเจ้าไล่บ่ถึกวังกันจังว่า
เออปลาแต่เก่าว่างพอเอาเด้ยามนี้ก็เอาแต่นี้ปลาบ่งอมปลาบ่งอมเขาเขามันสับหลับสับหลับปลาบ่สับหลับนี่นะบ่งอมก็บ่ถือเด้งอมก็ถือ
ยุ่งอย่างไร
งอมเลยปลาปลาบ่แล่นเขาฝนตกเข้าปลางอมปลาบ่งอมหมดมันเท่าไหร่บ่เราคือบ่มีปลานี่บ่ถืออีหลี
ได้อยู่บ่
หือ
ยกโซ่บ้างนะ
มันสิมีหยังเนี่ย
ได้พอสิบตัวครับ <laughs> บ่ได้
มันก็บ่ถือ
แก้ไหมแก้ไหม